สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MecTooN V2 ครับ อันนี้เป็นไฟล์เนื้อหางานนะครับผม หลังจากที่กำลังพักเรื่องงานอยู่นะครับ ผมต้องปิดหน้าต่าง เพราะว่าข้างนอกเนี่ย ผมบอกได้เลยว่า ภัยพิบัติกำลังมาเยือน มรสุมกำลังมา ทำไมเปิดหน้าต่างไม่ออก นี่นะครับ เห็นไหม มืดตึ๊บมาเลย แล้วเมฆเคลื่อนตัวเร็วด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าพายุลูกใหญ่แน่นอนนะครับ แล้วก็เมฆเนี่ยมาไวมากๆนะครับ มืดหมดเลย อุตส่าห์พักจากการตัดงานกะว่าจะตัดต่อ มืดมาแบบนี้ โอ้ย ปิดยากปิดเย็น เปิดไว้ให้ลมเข้าก็ได้เดี๋ยวฝนตกก็รีบพุ่งมาปิดเอาโอ้ยขอไปงั้นรถต่อละนะครับ ถือว่าเป็นการพักผ่อนของผม ไม่ได้ซื้อเองนะ มีคนซื้อให้ ไม่มีตังค์